ลอยมาเลยลอยมาเลย
ไปคือกัน ไปคือกัน ไปลอยไปเดินไป
นี่ครับ วันนี้อยู่ที่ฟาร์มในใจนะครับ อยู่ ที่อำเภอบางพระนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ นี่จะพาไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ จะเป็นธารน้ำไหลนะครับ ผม นี่บรรยากาศดีมากครับ มีโต๊ะให้นั่งนะครับ ด้านใน นี่ระหว่างเดินเข้ามาครับ อาหารก็คือสั่งด้านบนได้นะครับ แล้วก็มีพนักงานไปเสิร์ฟให้ด้านล่างนะครับ ผม นี่บรรยากาศ ภายในครับจะพาเดินลงไปด้านล่างนะครับ ผม นี่ด้านล่างนี่จะเป็นธารน้ำไหลนะครับ ผม วันนี้น้ำแรงหน่อยนะครับ ผม นี่บรรยากาศ ด้านล่างนะครับ ผมจะเป็นโต๊ะให้นั่งนะครับ สั่งอาหารด้านบนครับ นี่ครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับใต้ร่มไผ่นี่ครับ ผม ฮะ
เหยียบเท้า
<laughs>
นี่ไงหิน ตรงนี้แหละเออ ลาบูบู ลาบูบูเต็มเทมเบิร์ดแล้ว ลาบูบูสนุกจังเลย แต่งเครื่องโคมแห่งลาบูบู นี่เบิ้งเบิ้งแต่งเครื่องโคมแห่งอย่าไปจับ
อืม
จะลงไปทำไม
ลอยมาเลยลอยมาเลย
ไปคือกัน ไปคือกัน ไปลอยไปเดินไป
อย่าไป เดินมาหาพ่อ
เอา
ไปแล้วไปแล้วบิว
กลับบ้าน โอเค พ่อไม่ให้ค้างกับแม่ถ้าพ่อให้มาค้างกับแม่แม่จะเช่ารีสอร์ทนอน
ลอยไปลอยไป
ลอยไปลอยไปลอยไป ลอยอย่างนั้นไม่ได้โต